ป้าแต่ยกใจยกใจบ้านเมืองพุ่นอืมอืมพอได้ลูกอืมอืมโอ้มึงเนี่ยมันไหลลงข้างนี่พอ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 โอ้ยกินก็กินกูกระใจ
ยืนครับ
<laughs> สบายดีสวัสดีเด้อป้าลุง เอฟ ซี วัดสุขุสุโคน้องวิวกินยังโลกันนี่นะกินรสผักก็มีประโยชน์กินต้มมีนะอ๋อตกเด้
นะ มือน่ะลูก
อืมโหยเจนี่กะ
สบายดี
มามา
อืมอืมอืม
กินมีน้ำบิวเด้อวันนี้เด้อป้าลุงเด้อ
ดอกเรื่องมันแน่ไม่ใช่จะมีแต่ดอกน้อยนะ
เฮ้อ ไปจอยได้หรอน้ำน้ำมากเอา
นะ
มียังลูกมียัง
เจ้าก็มุดเจ้าให้น้องบิวได้ได้แล้ว
เคเคเดี๋ยวแบ่งให้เดี๋ยวแบ่งให้
โอ้ยกินเบิดกูบ่ลูกเอ้ย
เดี๋ยวคือยังลายอยู่น่ะ
ยังเต็มถ้วยอยู่เลย
โอ้ยังน้อย
เค เออเออเดี๋ยวสิแบ่งให้ลูกสบายดีป้าลุงกันสบายดีป้าลุงกัน เค โอ้ยบ่จักเวลานั้นมักเต้าหู้แดะนี่นะ
เพิ่นแล้วซื้อใช้วีไปซื้อเอออยู่ข้างในน่ะ
อืม
ชื่อใช่นะลูก
ดูชีวิต
ชื่อนี่ใช่นะ
อื
โอ้พุ่นมาได้สวนพักออร์แกนิกพุ่นได้ห่ะ
ม อืม
นั่นเหรอ มาได้ปากเซ่มาได้เต้าหู้นะ
อืม
อันนี้ค่ะอันนี้มันจะใช่สานี้
ใช่มันเบิดเด้อบัดนี้ตอนใหญ่เบิดเด้อ เอาโอเคบัดนี้
เย่
คิดมาเร็ว
โอ้ยเนาะ สบายดีเด้อป้าดุง
อืมอืม
แซ่บบ่วิว
แม่
กินมีนำกันเด้อ อาหารแรงต้มมี
มีแซ่บเลี้ยงกันเด้อคนซื้อ
มาเลย
อืม แซ่บบ่วิว
อืม
อืม
อื
มีอย่างอีกนะ
ม
โอ้
ไม่สิบโมง
ย
เอาเลย
เอา เอาคือท่องจ้ะ
ดูชื่อชื่อ
เออชื่อชื่อโอเคโอเคกินเต้าหู้ให้เบิดเด้อเดี๋ยวเชียงกันเด้อเชียงกันเด้อสองคนเด้อ
อาชีพไม่ไม่ไปเป็นกรรมการเด้อพระชิบดก่อนกัน
อืม ให้สิบดก่อนกันเด้อ อืม
ต้องกินในน้ำ แม่เห็นหมาเลยกินน้องกิน
เอ๊ะบัด
ไม่น้องกินหมานะ อ้าขึ้น คุณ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 
เฮ็ดได้ได้แพ้บิวบัดนี้อายังลายซ้ำบิวน้อยเดียวนึงอะนะอืม เฮ็ดได้ดีบัด อ้าว
จังหน่อยบิวกินแต่หูเบิดไม่ไหวบ่หายดอก
อื
กินแล้วลูกว่าให้หรอกเป็นมันกินเบิด
ม อืม เฮ็ดได้สิเบิดบัดนี้อืม ของบิวสิเบิดเดี๋ยวทาแน่ อืม อืม อืม
อืม
อืม กินแข่งกัน
สตาร์เลยเจนี่เอ้ยเอาเอาเอา อ่า
อืม อืม แซ่บ เอาบ่ ไปต้ม อืม
นั่นแหละคือที่ชอบแม่
เอาเงิน
แม่เลยก็ชอบแม่อ้วนจังวะ โอ้ยเออชอบแม่ยังกินดิ
แม่
อืมแต่ชอบแม่ยัง
บ่แม่ชื่อ
เอาเจอแล้วจะชื่อแม่แม่ยังจะชื่อว่าแม่ยังกิน
ทำไมซื้อ
แม่เงิน
ยัง
<laughs> โอ้ยเห็นเลย
เกิดโตทันนี่เนี่ย เกิดโตทันนี่เนี่ย สมองดีด้วยเนี่ย
ตัวย้วนถ่าเด้อน้องเด้อแม่เมื่อบูชาเขาเดียวเด้อ
เคเดี๋ยวกินมีเสียงกันก็มาเงินเด้อเหี่ยเคเค
เมื่อถ่าเด้อ
อามาบูชาผีกุย
อืม ไปบิวชิบดได้นะ อืม ไปแม่ใบเป็นกรรมการให้บัดนี้บิวชนะโลดบาทเนี่ย
แตง แตงแตงแตง
เฮ็ดได้ดีสิเพดานบาทเนี่ยอืมหาเงินเพิ่นยังหลายบิวสิบดได้ อืม กินเชียงกันเชียงกัน
โอ้ยเพิ่งดิดน้องก็ตายแล้วนี่
เอาละ ชิมดู
อืม
ชื่อใช่เจนี่
อืม
ห้ามคอยกินดู
อืมแม่ฮอน แม่ฮอนมันป่าเฮา
ฮ้อนก็ไม่เย็นจะกินติ
รีบได้
ทิมขยะดูทางขยะผู้
ที่ไม่ได้ อย่ากำอย่ากำอย่ากำมือเนี่ยเสียดายมือเนี่ย โอ้ จังเป็นงามเจ้านี่ เอาชุบเปียกเช็ดไปนี่ อ้าวมาตกคลอเอาชุบเปียกเช็ด
อืม เป่าก่อนลูกเป่าก่อน
ชุบเปียกเช็ดมือนั่นถึงมาน้องเพื่อน ตายเลยดิ เอาชุบเปียกเช็ดมือก็แล้ว เอาพัดลมผมเป่าไป มันก็เย็นแล้ว ใจเย็นเย็นนี่แหละลมมันจะช่วย เฮ้ย
ยายลูก
โอ้จังเป็นงามแบบนี้กะ
อ่ะกินเท่านี้
โอ้จังเป็นงามอย่าไปเจียนเจ้า แม่กระเบื้อบินตามมาพี่
อ่ะชิบดเลยเนี่ย บอกประตูแล้วกินเชงกันได้นี่เหรอมาไว้มาไว้
กินยังอีล่ะ
กินเช่นกัน
แกงยังล่ะ น่ะ แกงยังล่ะ
อืม
แกงยังล่ะ
อืม
แกงยังล่ะ อยากเต้นนั่นล่ะเดี๋ยวนี้
อืม
เต้นได้สองบท
อืม นี่หน่อยอยากเต้นดิโอ้ย
เออโอเวนนี่เต้นนะ โอ้
อืม
เขาไม่ได้กินน้ำมันเกลือมีแห้งพอ
ที่เข่าก็ยังเต้น เออ
เต้นเต้น
ไปไปไป
ตู้เต้นเด้อ
ลองลองลอง
เอารถมา
ลองลองลอง
มันจะปาก
ไปบิวสิเบิดนะ
ไปอ่ะ
อืมเก่งแท้
เออประตูป้าปะลูก ตู้ป้าปะ เออ
อุ้ยงามเลย ชอบเปิดวิวแล้วอ่ะ มือแล้วมือแล้วมือแล้วไปเช็ดทิชชู่กันบ่อืม อืม
อืม
เอาทิชชู่เปียกเช็ดก็ลูก อืม อ๋อลุงกระไรแห้งพ่อพ่อ
ว้าว
สกินทิชชู่ว่ะ เอ้ยเห็นลูกออกความ เจนี่ขโมยนะ อย่าเฮ็ดลูก ปะกองไว้ มันจะดึงน้ำมันออกนะฮะ อย่าปั้นลูกหลานเพื่อน เห็นเลยเห็นเลยเห็นเลย
เอ้ยดูดู
เอาช่องนุ่มน้องนะช่องนุ่มน้องนะ
ว้า ยเพลงเพลงเพลงอยู่เพลง
เอาไว้แต่
เพลงเพลง
เอาช่องนุ่มน้องนะ ทำแพงช่องนุ่มให้น้องแน่
ใช่
ต้องเป็นบ่ลูก ฮะ อื
ไปท่านอยู่บ่ชาติเรานะ
ม
มาทัน
ไปเคารพอยู่บ่
ร้องเพลงชาติที่ป้าดุงพังลูก ชาติลาว มียังได้ต่อไปบ่ลืมเลย
ตับเต ไป
บ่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 มือลูก
อืม
เฮ้ย ยังเลยนี่
ชาติลาวตั้งแต่ได้มาสิบ่
กระบุกกระบวย จูจูจ้าตุจิตจวมใจที่บ่บิว อ้าววัว วัวแม่งวมจิตวมใจจุดหันจาลาหัวเราเดียวกันใช่ปะ พี่พี่ลองเต้นเองได้นี่นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเต้นเต้นเต้นดิเต้นดิ
ได้บ่ลูกได้บ่
คมลง เออ น้าไม่ตกบ่หันเดือดนั่นก็
เบิ่งยาชีวิตฮะ เดี๋ยวนิดนึงลูกเอาอีกนิดนึง โอเคน้ำบ่ได้อันนี้
เลย
โอเคพอแล้ว
เอาลงฟ้าเนี่ย
พอแล้วหันก็ลูก
เอามาได้แม่มาได้แม่อย่ามาเทใช่ไหมไม่ต้มนะ
พอแล้วมันขึ้นฮอดขีดนั่นแหละ
นมนมนะ เอาใส่บัว
เจ้าว่า
โอเค พอแล้วมือจะเอาเพื่อน
แม่เปื่อน
เอาชุบเปียวให้แม่
สหดาวตั้งแต่ได้มา
ลองไหมลองมันตามมาเงินเนาะ
ตาเตาตั้งแต่ได้ตาก็จิตขึ้น
แช่มันมาเว้น
ป้า
เดี๋ยวเรามาเดี๋ยวเรามาดูหลานเรามาเดี๋ยว
เดี๋ยวมาวิทย์เดี๋ยวเราก็มาวิทย์เดี๋ยวเราก็มา มากินมีเซ็งกันมาวะ เดี๋ยวเราก็มาลูกพังพังพัง
พังเราพังพังพัง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวบิวสิเมื่อว่าพังกันทีนะฮือเลย
อืม บุยได้มานี่นะ
มันนี่วันฉินลูกล่ะ
เดี๋ยวเราก็มาลูก เดี๋ยวมาแป๊บเดียวเดี๋ยวก็มา
ไอ้ มาพังมานี่มานี่ซอนมานี่มานี่มากำแพง เออ ให้ให้
อืม
พังพังก็ก็อ๋อแขนแม่ฮักอันนี้ พังพังพังอีกกัน
เบิ่งในเจนี่งงเลยลูก
พังพังนี่ประตูพามีตู้เมื่อเราพังกันเสียงพีอยู่เทิงเพื่อนได้วิว เรื่องมีตู้เราประหยัดเราจะเอาลงไม้เมื่อให้ทูจ่าพีปุยอยู่เทิงเพื่อนเฮานะเพื่อนในนะตู้เมื่อบูชาเดี๋ยวจะได้นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะ
แม่ลูกต่อของหนู
อืมเป็นยังไง เจ็บปากบ่ เบื่อกินน้ำน้องไป เบื่อเบื่อเบื่อ อ่ะ
พ่อเดี๋ยวบ่ลูกมีนี่
เรียนรอให้ดูนะเจ็บของไหน
จิบปากซื้อ
เจ็บปากชื่อ บ่ได้ปากเปื่อยบ่ อืม
อืม อยากกินลูกเจ้าบ่ได้เจ็บปากเลยเจ้าเจ็บปากจะกิน กินน้ำอันนี้พี่ อันนั้นน้ำเน่าน้ำเน่าดีชอบปาก
อย่างนั้น
ข้าว
ปากหูหอย
อืม
ห่อนจะจะกินจะกินเผ็ดบ่ลูก
แรงลุก แรงลุก
จะกินเผ็ดบ่
เออเจ้ากินห่อนกินนี่
มันหอยเอง
มันห่อนเองเจ้าห้องมีจ้ะเจ้าให้มีจ้ะ ให้ได้ได้เจอ แล้วเมื่อพังล่ะวิวัฒน์ได้วิว ไปเกินบุรีเลย เอาแล้วก็มาเอาลงไว้เมื่อให้วิจาอยู่เฮือนเทิงเฮือนดิ เสียงอะไรเสียง คือเขาเบิ่งโทรศัพท์ได้ จ้ะ
<laughs>
เสียงเออ นวดแขนให้วิวเจ็บเจ็บ เร็วเร็วบีบบีบบีบมันเท่านี้เท่านี้เขาดุยแขนไม่เขาดุยบีบให้ เออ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  มวนว่าไปเรียนแบบมันนี่โมก็ไปหลายได้ไปครบหมดเลยบ่ไหม อืมจะคนทั้งหมด
อืมจะอิ่มแล้วคือ
นับไปหมด ไปไปหุงต้มไข่กันเลยไปใหม่แล้วจ้ะ
เจ้าบอกเจ้าในห้องชนะปะ
ไปชนะ
เดี๋ยว
ชนะแล้ว เก่งวะ
คนกินเก่งต้องชนะ
ไหนวิววิวไหนวิวลองเต้นเองนะวิววิวลองเต้นเองได้นี่นะเอ้ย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  หนึ่ง สองสามเฮ้ย
เฮ้ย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 เด้งหน้าเด้งหน้าเด้งหน้าเด้งดังเฮ้ยเฮ้ย
เอาลองเพลงก็ลองเพลงตัวลองว่าได้หน่อย หากเจ้าแห้งเด้อ
หากเจ้าแห้งเด้อบ่จัดเบาสิบ่ควงเลย
อืม
เปียกเฉยหาที่บ่เลย
อืม
เออ
เลย
เห็นปลาลุงเลยเห็นปลาลุงเลย
โอ้ยแจ้งอยู่ดอก
ตกสิว่าที่ว่าความได้
อืม อันนั้นเนี่ย
ไม่ตื้อเฮาเลย
เออละเมื่อนั้นชื่อ
บอกอยู่ทำมือตู้จ้าเดี๋ยวเราก็มาดอก
มา เราเอาไม้มือให้เทิงห้องดิเทิงเทิงหัวนอนดิ เทิงหัวซา
แล้วบอกอยู่เด้เดี๋ยวกินอีกอ่ะ
เฮ้ยอย่ามือไม่ตื้อ
โอ้ยเดี๋ยวเรากลับมา
เมื่อก้อยคุย
เมื่อก็จะมาลัดทางนะ
อืม
ประตูเห็นว่าประตูพานพานนี่อ้วนเมื่อส่งน้ำยังแตกจะว่ามันยังแตกนะลูก
อืมช้อนพังก็มียังแต่ตู้เฮ็ดได้
ไม่ไหวถ้าได้จ้าก็มันยังแตกนะ มีอ้วนหูอยู่บ่อ้วนเห็นน้ำบ่
แต่ยัง
อาจจะว่ารถประตูไปยัง ขามาบ่คือขาไปส่งไม่อ้วน มื้อนั้น
รถประตู รถประตูเราแตกเอง
มันแตกยังแตก
มันอัน
ประตูไปเฮ็ดได้ยังแต่งอะลูก
ประตู มันมันเงียบเดี๋ยวมันแตก
มันเงี่ยงมันแตกมันไหลบ่ลูก
ประตูเอา ประตู ก็เลยเอา อันนั้นเอา
เอายังเอานั่นเอา
อันอันที่อันโฉมดิ
มีอย่างที่สุด
ปิดไว้บ่
อันนั้นเนี่ย
ตารถบ่ลูก ยัง
อยู่หลังมันได้
เยืองมัน หมุนบ่
หมุนชื่อๆมันเดี๋ยวมันกระแตก
หมุนซื่อๆมันเริ่มแตกแตกแห้งบ่
มันก็แตกก็ชื่อบ่ลูก
แห้ง
ตาปึ้งเลยบ่อยู่ตกใจบ่ ไม่ตกใจเจ้านางหนาวคือนางหลัง
น่ะ
นางหนา ประตูประตูจะคือว่าประตูประตูเราจะตกคลองเลยสินะมันมืนก็ดีบ่บ่เงินเลยผู้บ่ ตอนเมื่อเมื่อส่งมีอ้วนบ่เคยขาเจ้าขึ้นมา
วัวส่งไม่อ้วน
มาเลย มือเฮือนตอนตอนมือเฮือนแล้วบ่คือตอนจะมาเฮือนเฮา
มา
ตอนมาบ่เลยประตูประตูตอนมา
ดังตึ้งเลยบ่อยู่ เดี๋ยวประตูประตูจอดบ่ว่าไม่ตามประตูจอดลงเบิ่งบ่
แม่ ยินได้ปะ
โอ้ยไปเป็นอย่างนั้นอย่า
อย่าลูกอย่าไปสิเด้อเหอะ
เอ้า
ได้ไปเอาไข่กันเด้อ เฮ้ยนี่นะ
มา
อันลุกมันลุกมาเหี่ยวอยู่
ฮักเจ้าแห้งเด้อ
แม่ไปนะแม่ไปนะ
ไปพี่น้องเอ้ยวันนี้ก็กินเอามา เสร็จใหญ่เนาะซื้อมาใหม่พี่น้องเอ้ย แซ่บอยู่ ต้มใส่ไข่แล้วก็ต้มใส่เต้าหู้ ใส่กับซี้นหมูเนี่ยพี่น้องใส่ผัก ต้มห่อเดียวกันแล้วไม่เป็นไรพี่น้องกินสองคนเนาะ
เอามาทิชชู่เปียกมาห้องไว้มันเย็น
อีหยังหัวหยุ่งหัวยองเดี๋ยวนี้บ่ฮะ
อืมหัวหยอง
หัวหยุ่งหัวยองแท้เดี๋ยวนี้บ่
หัวหยอง
อืม
หัวหยองหัวแหนง
หัวหยุ่งหัวหยองอะ ฮะ
อืมเอามา
เจนนี่ก็อยากว่าเจนนี่ก็
เอาป้าไปก่อนเย็นก่อนเด้อ ยังไงเนี่ย
ซอสใส่
เดี๋ยวพอแซงเย็นก่อน
อืมไข่ต้มบ่
ไข่ต้มไข่ต้มโอ้ย
โอ้ย
บิวเอ้ยอ่อนบัว มันห่อไหนลูก กินไหมน้อง
มือน่ะอย่าคั่นเด้อมือหั่นเด้อกินเป็นกินเด้อ
โตขัดว่าน้ำงามไหนไปดินมือโอ้ยข้าวกับข้าวแล้วจะ
อืม
ข้าวไป
มือมือหัวเย็นบ่
อืม
มาไว้นกมือนี่
เย็นไม่ไหวนะ
เจนี่ เจนี่บอกบ่ อ้อ เจนี่บ่ได้บ่
คิวเอ้ยคิวเอ้ยคิวน้องอันเดียวกันเลย
อืม
พูดแบบนี้
โอ้
ฟัง ฟัง
อืมเห็นรูปน้องตะกี้ก็อันเห็นรูปเอื้อยตะกี้ก็คิดว่ารูปน้องจำเคยไปเบิ่งบ่แม่นอันนี้ว่ะ อืม
ฟังคอยกินแน่ลูกอ่ะ
อืม อืม กินแท้บ่ลูกบ่โอ้ย อ้าวเจนี่มานอนนะมึงเด้อพอได้ลูกไปใส่ร้านแค้น
อะ
โอ้
เมื่อบ่เมื่อเมื่อบ่
ย หานหานนาน อืม
เออ
อื มเนี่ยเอื้อยตัวนะ อ่าอ่าบ่อยู่มันยังฮ้อนลูก
แม่ว่าป้ามันเย็นก่อนได้ลูกละดื่นคว่ำไหมจ๊ะ ใช่ใช่ใช่
มันยังอันนี้ก็ได้ อ๋อ ป้ามานอนเถอะนายป่ะ เมื่อบ่ เฮ้อ เนี่ย
มันเมื่อแต่หึงมันนอนแต่หึงแหละไพ่ไพ่ในห้องมันรับ
ใครรับไพ่นั่นบ่สิอืม
ไพ่ค่ะบอกไพ่ไม่ค่ะ ได้มือบุญยังไม่ได้มือมันนะ ไปมาพาน้องจินนี่นอนเนี่ยมามันนั่นนะ
นี่ก็บุญใกล้ได้นี่ บุญเพื่อนพระพงษ์บุญเพื่อนพระพงษ์เนี่ยหลังจากใส่บาตรแล้วก็มื้อใส่บาตรตื่นมาก็แม่นห่อข้าวต้มต่อเลยเฮือนตะเวียนนี่
อืมไปเล่นสบายมานะ
อืม ต่อเนื่องเลยมีแต่บุญมีแต่บังตะลุได้อบิวเอ้ยอยู่วัดได้เจ้า
ได้เราบีว่านอกไปจักหน้าจักหลังไปจักยังด้วย นอนไหน
เจนี่เอ้ย อ่ะไม่อากินแน่ลูก อากินแน่
กินนะกินไม่เป็นอยู่
แซ่บบ่
อย่างหน่อยบืนเช้ากินเด้อหน่วยหนึ่งเด้ออุ่นเช้ากินห้องท้องกันไปโรงเรียนเด้อเด้อ
พอพอ แซ่บบ่
มื้อละหน่วยก็ได้จะบ่กินหลายจ้ะ
อืม อืมแซ่บ
ต้มชุบพดมันต้มแข็ง
อืมแพงอายบ่แพงบ่
ไข่เดือง
อ้าวนี่ไข่ไข่เดืองเต็มมือ อืม มันน้อยจ้ะนะ
เฮ้ยมึงแน่แน่แน่ แต่เด้งแน่นี่นะ
อืมตกเด้ ตกใหญ่มาให้กันกิน
เต้นเต้น
ก้าวไป
โอ้ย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 
อืม อร่อยจังเลย พอปะพอปะ
หน่อย
ใจปะ กินแค่บ่บัดนี้ อืม อืม
เต้นยังลูกหลานโอเค
ปันคนละครึ่งเนาะ
แม่
อ่ะอ่ะ
แบ่งมาให้อาเพราะ
โอเคคนละครึ่ง
อืม
เดี๋ยวชิชูไม่ก่อน
เอ
อืม
เอ เอ อ่ะ
อืม อืมดีบ่ส่งให้บิว เดี๋ยวว่าให้มันเย็นก่อน
ไหน อ้า กินปุ๊บ
นะ
อืม
ผมดูตัวนี้
โอเค ป้าไปก่อนป้าไปก่อนมันห่อนดอกมันห่อน
ของอา
กินพุงอ่ะ
คือจักความจะดีดีบ่
อยากนายกินบะเบิด
อืมมันเดี๋ยวใหญ่ๆเลยยังไม่อากินเลยว่า จักความไหมลูก อืม
เอากินปุ๊บ เอากินปุ๊บ
เอาเฮ้ย
เอากินปุ๊บ
เย็นนะบ่
เอากินปุ๊บ
เย็นบ่ลูก อืมอืมอืมนั่น โอ้ยยังไง
คอยกินลูกแข่นไข่นะไข่แข่นนะ ใส่หลายแล้วเค็มเลย
เอ้ามันบ่ได้อันนั้นดอกมาบ่ว่าอย่าใช่
เจ็บเหนียวเลยจีนี่
อืมพอเก็บ อืมเก่งดีนี่ห่านคู่ลงง่าย
โอ้ อืม
ๆอืมป้าใครไว้กันป้าใครไว้นี่กัน อืม มุมมากอืม เจน
เฮ็ดจังได๋สิเด้อ อืมอืม คือปล่อยไข่ลงแนมกระตุกน้ำน่ะ
ป้า
เพื่อจะไปกินน้ำเจ้าวันนี้โดอมมาชั่นว่าซะไปกินข้าวไปกินบดกันจะอมด้วยจะกินน้ำไปถิ่มด้วยน้ำเด้อ
ด
เกิน
น้ำจุดคุณติ
เนาะเออ
พี่ดึก
เฮ้ย ได้เนี่ยเรียกแค่นี้นะ บ่เต้นยังก็เรียกเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเลยหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
เออ เฮ้ย เอา
หนึ่งสอง
อู้
ได้เลย
คือกันบ่นี่บิว เจนี่กับบิวคือกันบ่ลูก เจนี่กับบิวคือบ่ โอ้ย เอ้ยว่ะป้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคำมืดแล้วอาจจะเมื่อเมื่อยเด้อไปเด้อน้องเจนี่เมื่อเด้อเด้อ
โอ้ โอ้โอ้
มื้อแดงนี่เจ้าสินอนกับไผดอก มื้อแดงนี่หลายสินอนกับไผ
ไม่ได้นี่
อ๋อ
นั่นไม่ใบไม่ใบมีหมู่ว่ะไม่ใบบ่มีผู้ชายว่ะ ไม่ใบมีแต่น้องเจนนี่บนตู้ไม่ตู้กับประตูมีผู้หญิงกับผู้ชายว่ะ
อืม
บิวก็มาเป็นหมู่ไม่ใบ โอเค
ป่ะโอเคพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ไปเลยเด้อคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายมาดิดน้ำลูกน้ำหลานคือเก่า
บิวบ่แพ้ไม่ใบเลย
เพลงอยู่
สบายดีสวัสดีป้าลุงสบายดีป้าลุงไงลูกมื้อนี้ล่ะตื่นแต่เช้าไปโรงเรียนคือเก่า
ไม่ออก
เด้อ
สบายดีกันลูกสบายดี
สบายดีสบายดีป้าลุง
มือมือจับคู่บอกในไหน
อ่ะกิน
เฮ้ย เอานมมือกันนมมือกัน
สบายดีลูก
โอเค
ป้าก่อนลูกน้ำนะป้าก่อนสบายดี
ไปสบายดีสวัสดีนะป้าลุง เอฟ ซี บ่สุขุสุคนไปแล้วพอกันในคลิปหน้าเด้
อืม เฮ้ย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 
อ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายยินน้ำลูกน้ำหลานเจนี่คือเก่าหัวหลอนคือเก่า
สบายดีจ้ะ เปียก
อืม